เกาะติดสถานการณ์พายุฤดูร้อน 30 จังหวัด หลายพื้นที่โดนเข้าแล้วเมื่อวานนี้ วันนี้หนักแรงบางพื้นที่พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ 9 เมษายน ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามา ซึ่งในวันนี้นะครับปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน บริเวณพื้นที่ภาคอีสานจะลดลงนะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ โดยเฉพาะทางตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออก ยังคงมีฝนในบางพื้นที่นะครับ ซึ่งในวันนี้จะเน้น 30 จังหวัดที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา ลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าเข้ามาได้บางพื้นที่นะครับ ซึ่งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนในวันนี้ ทั้งปริมาณและการกระจายตัวจะลดลงนะครับ จากเมื่อวานนี้ 40-60% ของพื้นที่ วันนี้จะลดลงเหลือ 10-30% ของพื้นที่นะครับ ตกได้บางพื้นที่นะครับ เป็นเช่นไรกันบ้างครับเมื่อวานนี้ จากที่แอดมินได้ประกาศแจ้งเตือนในด้านของพายุฤดูร้อน พื้นที่ไหนที่เริ่มได้รับในด้านของพายุฤดูร้อนกันแล้วบ้าง หรือพื้นที่ไหนที่ยังไม่ได้รับในด้านของพายุฤดูร้อนเลยในระลอกนี้ ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันนะครับ จากคลิปภาพที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้ เป็นคลิปที่มีพายุฤดูร้อนเข้ามาบริเวณพื้นที่บ้านของแอดมินนะครับ ที่บ้านผักบุ้ง ตำบลจาน อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ ฝนตกนานร่วมชั่วโมงเลยนะครับ เมื่อวานนี้ ตกหนักตกนานตกแช่เลยนะครับ พื้นที่ไหนที่มีฝนตกหนักแบบนี้กันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้แอดมินมีธุระเดินทางเข้าในเมืองนะครับ จึงไม่ได้ถ่ายในด้านของน้ำที่อยู่บริเวณทุ่งนาให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมกันนะครับ แอดมินจะไปถ่ายในช่วงเช้าน้ำก็ลดลงหมดแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีร่องรอยหลงเหลืออยู่นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูในด้านของการแจ้งเตือน 30 จังหวัด และประกาศแจ้งเตือนฉบับที่ 10 เดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของพื้นที่ ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาพข่าวแรก บริเวณพื้นที่บ่อวินนะครับ ก็ได้เกิดพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักนะครับ จึงทำให้เกิดน้ำท่วมขังรอระบาย ได้รับความเสียหายอย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณสมพานแจ่มใส ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป โดยเมื่อคืนนี้ 8 เมษายน 2566 เวลาประมาณ 18 นาฬิกา ได้เกิดฝนตกหนัก ลมกระโชกแรง จึงทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำท่วมขัง บริเวณตลาดไนท์พลาซ่า ปากช่อง ตำบลปากช่อง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เนื่องจากฝนตกหนัก เกิดน้ำท่วมรอระบาย น้ำระบายไม่ทัน พ่อค้าแม่ค้าช่วยกันเก็บข้าวของขึ้นสู่ที่สูง ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณกาญจนา กอปากช่อง ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป ได้เกิดพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงพัดถล่มบริเวณพื้นที่จังหวัดอุดรธานี โดยล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ 8 เมษายน 2566 เวลา 15 นาฬิกา ได้เกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มที่บ้านเรือนของชาวบ้าน บ้านเชียงหวาง ตำบลเชียงหวาง อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี ซึ่งภาพความเสียหายก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน รวมถึงพื้นที่บริเวณอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ 8 เมษายน 2566 เวลา 14:40 นาทีได้เกิดพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ในพื้นที่อำเภอกัลยาณิวัฒนา 3 ตำบล 14 หมู่บ้าน มีบ้านเรือนประชาชน บ้านแม่ละอุหมู่ 3 บ้านห้วยยาใต้ ตำบลแจ่มหลวง หลังคาบ้านได้รับความเสียหาย 5 หลัง รวมถึงหลังคากระเบื้องได้รับความเสียหาย 70 แผ่น และหลังคาสังกะสีอีก 1 แผ่น ได้รับความเสียหายในบางส่วนนะครับ เบื้องต้นอำเภอได้ประสานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือตามระเบียบเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจาก 61 ห้องอัศวินเตือนภัย ส่วนภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป ที่บริเวณพื้นที่ชลบุรี ได้เกิดฝนถล่มในช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ 8 เมษายน 2566 เวลาประมาณ 15:30 นาทีทำให้เกิดน้ำท่วมในบริเวณพื้นที่ตลาดบ่อวิน และต้นไม้หักโค่นทับบ้านเรือนประชาชนเสียหายหลายครัวเรือนนะครับ ในพื้นที่ 3 หมู่บ้าน 15:30 นาที 8 เมษายน 2566 เกิดพายุฝนถล่มในพื้นที่ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีทำน้ำเอ่อล้นรอระบาย น้ำท่วมบริเวณหน้าตลาดสดบ่อวิน ก่อนทะลักเข้าร้านค้าและหมู่บ้าน บ้านเรือนประชาชนริมถนนสาย 331 และพายุทำให้ต้นไม้หักโค่นทับบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่หมู่ที่ 5 หมู่ที่ 6 และหมู่ที่ 8 ตำบลบ่อวิน ด้านนายอานนท์สุภาพรผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 พร้อมคณะทำงานได้ออกสำรวจความเสียหายของบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ซึ่งมีบ้านหลายหลังหลังคาเรือนโดนต้นไม้ใหญ่หักโค่นทับรถยนต์ได้รับความเสียหายซึ่งในเบื้องต้นนายอานนท์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ได้รายงานให้ทางด้านนายวรจักร สถาพรพินโยนายอำเภอศรีราชาได้รับทราบแล้วนะครับ โดยเร่งสำรวจความเสียหายและวัสดุที่ต้องการในการซ่อมแซมบ้านเรือนและรีบรายงานพร้อมที่จะช่วยเหลือทันทีขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณจารุสุขศรีอศรีราชา นอกจากเมื่อวานนี้ที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนแล้ว ในวันนี้ก็เช่นกันนะครับ 30 จังหวัดจะมีบริเวณพื้นที่ไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ จากประกาศล่าสุดเป็นฉบับที่ 10 เตือนพายุฤดูร้อน 9 เมษายน 2566 เน้นบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครนายก และปราจีนบุรี เนื่องจากล่าสุดในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่ 10 แจ้งเตือนพายุฤดูร้อนประเทศไทยทางตอนบน จากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกของประเทศไทยและทะเลจีนใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งผลทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนมีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยทางตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางพื้นที่ รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้กับสิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตร และสัตว์เลี้ยงไว้ด้วย หมายเหตุประเทศไทยทางตอนบน ได้แก่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออก กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศ 9 เมษายน 2566 เวลา 5 นาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไป 9 เมษายน 2566 เวลา 17 นาฬิกา ถึงอย่างไรก็ตามนะครับในวันนี้ทั้งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะค่อยๆลดลงตามลำดับนะครับ แต่ยังคงมีหลงเหลือตกค้างบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกนะครับ รวมถึงภาคใต้ทางตอนบนในบางพื้นที่ เนื่องจากในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกของประเทศไทย รวมถึงทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนทำให้มีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่ประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ลักษณะเช่นนี้จะทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางพื้นที่ รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ จึงขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้กับสิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตร และอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วย สำหรับความกดอากาศต่ำ เนื่องจากความร้อนปกคลุมภาคเหนือและภาคกลาง จึงทำให้ประเทศไทยทางตอนบนยังคงมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางแห่งบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงภาคกลาง ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดไว้ด้วย ส่วนลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน ภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ส่วนฝุ่นละอองในระยะนี้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันปานกลางถึงมาก เนื่องจากการระบายของอากาศไม่ดี ส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ยังคงมีการสะสมที่น้อย เนื่องจากการระบายของอากาศในบริเวณดังกล่าว ยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่ดี พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 9-10 เมษายน 2566 จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ จะมีพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองเข้ามา 20% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางพื้นที่ ส่วนมากเน้นจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 21-27 องศา และสูงสุด 34-40 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ จะมีพายุฤดูร้อนลดลงเหลือ 20% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ส่วนมากเน้นจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ อุณหภูมิต่ำสุด 20-26 องศา และสูงสุด 38-40 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ พายุฝนฟ้าคะนองลดลงเหลือ 30% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ ส่วนมากเน้นจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 35-41 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อน จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน พายุฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรง ส่วนมากในนครนายก ปราจีนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศา สูงสุด 33-39 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีอากาศร้อน จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา และสูงสุด 32-38 องศา จากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา 10% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 32-38 องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา 10% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นพังงา กระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา และสูงสุด 34-38 องศา ลมตะวันออก ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะๆ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ